สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอนพับจรวดนะครับ วันนี้เราจะสอนพับจรวดถ้าใครสนใจเหมือนคลิปดาวกระจายนะ สนใจอยากทำด้วยก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ไม่เป็นการไม่เสียเวลาเราจะทำเลย นี่ขั้นแรกเตรียมกระดาษมาหนึ่งแผ่น ออกมาได้อย่างนี้ เหมือนกระจกรถเลย แล้วก็เหมือนนกด้วยเนี่ย นี่เหมือนหัวใจเลย โอเค พอเสร็จแล้ว เราตรงนี้ พับลงมาอย่างนี้เอาตรงนี้ นี่ พับลงมาอย่างนี้ เห็นปะอย่างนี้เลย นี่อย่างนี้ ให้ได้อย่างนี้ ตอนแรกเป็นอย่างนี้ เอาอันนี้พับลงมาอย่างนี้ อย่างนี้เลย แล้วมันก็จะออกเป็นอย่างนี้ อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันเลย พอเสร็จแล้วอย่างนี้ เรากางนี้ออกมา กางข้างล่างแล้วก็จะมีตรงนี้อยู่ แล้วก็จับ แล้วก็เสร็จไปที่เรียบร้อยจรวดของเรา เดี๋ยวจะปาจากไกลๆมาใกล้ๆ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับจรวดของเรานะครับและสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย